พาหัวใจสุขสันต์ สวยเอ่ยสวยแท้ใครเห็นก็แล
อันนี้เป็นบรรยากาศของการซ้อมก่อนที่ผู้เข้าประกวดจะขึ้นจริงนะครับ
ตะลึง เจ้านั้นงามเป็นหนึ่ง
ตอนนี้น้องตั้มนะครับ
ตราตรึงซาบซึ้งใจ
ตัวจริงเจ้าของตัวจริงเสียงจริงแห่งเพลงธิดาพญาแลคนงามนะครับ
มัน รอยยิ้มสุขใจ
ได้ให้เกียรติกับ
สดใส น่ามองจริงนั้น
กองประกวดนางสาว ธิดาพญาแลประจำปี 2557 ในการ
แรกเจอก็ยังไหวหวั่น
มา ร้องเพลงเชิญสาวงามทั้ง5คนสุดท้ายครับตอนนี้เป็นเบื้องหลังนะครับยังไม่ได้แต่งตัวเดี๋ยวแต่งตัวแล้วจะหล่อขนาดไหนคอยชมนะครับ
เคยฝัน ละมา สาวชัยภู
รายงานโดยอาจารย์เจี๊ยบชัยภูมิ
มิมาพูนความรู้ปัญญา งามกิริยา
ไอ้ฉันเนี่ย
งามวาจา
ไอ้ฉันได้ใจได้ว่าไหน
ถูกใจ เสมอ น้ำคำอ่อน
ครับตอนนี้เราอยู่ยังบริเวณเวทีกลางของการประกวดธิดาพญาแลประจำปี
การงานการ
2557 นะครับ
เลิศเลอได้เห็นได้ชมจนเพล
ในขณะนี้นะครับน้องตั้มนะครับกำลังร้องเพลงที่จะเชิญสาวงาม5 คนสุดท้ายมานะครับเดี๋ยวเราจะไปชมในรอบจริงนะครับสักครู่ครับ
อเพลอใจ ด้วยความผูกพั นงามเอ่